ต่อขึ้นมาสุดครับขวาเติมครับให้ขวาครับไปให้ครับไปซ้ายครับพี่ต่อได้บอลครับบอลออกฝั่งไหนครับ ลง นะ สตอร์มาสเตอร์นี่ต้องบอกเลยนะว่าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของการจัดครั้งนี้เลยนะครับผม นะฮะ
คลิปมึงเหรอคลิปมึง เหรอ
เมื่อกี้พี่พูดเหรอ นี่ยอมรับแล้วว่าพูดไม่ได้ตบใส่ไม้นะ
กระแสมึงตกอ่ะตอนนี้คลิปมึงก็ยังไม่ออกเข้าใจป่ะ เอาคนดังๆมาก่อน
อ๋อ
พวกปู่มหามณีพวกนี้
เอาปู่มาเอาพี่เอาเรื่องของพี่แล้วกัน ฝั่งพระนครครับตอนนี้นะฮะตามอยู่1-2นะครับผมโอ้โหระบาดไปซ้ายครับฝั่งเขาตัดได้ ยิง ลูกยิงสูงสุดของวันนี้ฮะ นี่ขนาดเข้าข้อนะฮะยังสูงขนาดนี้เลย คนพากเหนื่อย ได้บอลครับมา แน่นเหลือเกินนะฝั่งธนนะต้องบอกเลยว่าเจาะลำบากจริงๆนะโอ้โหยางขวาลูกนี้แต่งยางฮะยางส่งขวาอีกทีนึงเขากลางมายิงลูกนี้โอ้โห นี่แหละฮะโอ้โหไง ม้วน เอาโดนตัดได้ลูกนี้เอาเข้าขวายิงไม่ยิงยิง
<laughs>
อ่าฮะ
พี่ทูไหวเปล่า
อ้าวเป็นไงบ้าง
ไฟกันเขาบอกไฟเขาไฟแล้วเขาไม่ไหวแล้วเปล่า
ตัดได้ครับฝั่งพระนครตัดได้ครับ ให้ไปไม่มีเพื่อนเติมลองยิงไกลฮะลูกนี้ เป็นไงพี่ จ๋า พี่เมย์ตัดได้ครับ ออกช่องวันไหนทริปหน้าพี่ทริปหน้าไหม มีนะทริปหน้ามีเนี่ยโอ้พี่ไม่ได้มีแค่ทริปนี้ทริปเดียวจะจบแล้วหรอ ใครอ่ะดันดิทำไมไม่ดันนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมวย
ไม่เห็นได้ไงพี่ผมมีเพจที่ผมไม่เปิดตัวอีกหลายพัน ผมแชร์ไปอะพี่
เฮ้ยใครคุยอะไรวะ
มาแล้วลูกนี้ฮะไว้ผ่านครับ เปลี่ยนหลังแล้วนะฝั่งพระนครเนี่ยเปลี่ยนหลังครับให้พี่เอ็มลงมายืนยิงลูกนี้ ถ้าวันนี้นะครับพี่จ๋าบอกนะพี่จ๋าเมียบอกนะครับแพ้นะครับ ไม่ต้องเข้าบ้านเลยนะครับถูบ้านไปอีก2 เดือนเต็มๆ
วางกล้องเนี่ยอีกแนวหนึ่งครับพี่เฮ้ยวางยังไงวะ เปล่านี่เขาบอก พี่ทำไงวะ พี่วางแนวตั้งเหรอนี่พี่ไลฟ์ใน YouTube ไง
ต้องวางแนวตั้งก็ให้มากล้องมาตั้งขึ้นเลย
เออแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ของมันเองพี่
อะไร ก็ทำมันดี
ไอ้พี่ทำดีกว่า <laughs> หนักกว่าเดิมอีก
ถูกเปล่าถามดิถูกเปล่า
เธอทำไมมันไม่เป็นแนวนอนวะ
แกล้งอะไรทำให้
ไม่ใช่พี่เขาบอกให้ปรับแนวกล้องมัน
บ้าไม่เลิก
มันไม่เป็นแนวนอน
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
นี่ไงเราตั้งแล้วถามว่าเดี๋ยวใช่เปล่า
คอแทบหัก
ฝั่งทนได้บอลลองยิงครับ
พี่ต้องทิ้งคนไปส่องใน YouTube คนหนึ่งอ่ะ
ยิ่งเล็กอยู่แล้วนะกระโจนอีก
ส่องใน YouTube ดู
โอ้โหเนี่ยผมรอเปลี่ยนตัวเองก็มากนะครับโอ้โห แต่นี่นำทีมโดยพี่พงษ์นะเนี่ย สุดยอดจริงนะฝั่งพระนคร
อ๋อ
โอ้โหเสียหลักครับเสียหลัก ตั้งใหม่ครับตั้งใหม่
พี่ป๊อปโอรส อยู่นี่แหละค่ะ นี่เอาตัวจี๊ดไปเลยเหรอ
เปลี่ยนตัวจบเลย
เฮ้ยพี่สองใจนี่อย่างเดียวเลย
ได้
ไอ้สอนอ้วนเหรอ
อ้วนขึ้นเหรออ้วนขึ้นเยอะเลย
ทุ่มเทนะ
นำอยู่ฝั่งทนตอนนี้ นำอยู่ครับวันนี้ตอนนี้ 2-1 ป่ะพอ
เรานำเนี่ย
โอ้ยตาย
หมด
โค้กผ้าดีกว่ามั้งโค้ก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โค้กรู้จักคนนู้นคนนี้ไงแซวได้ไง
โอ้โห
ครับตอนนี้นะตอนนี้โกอยู่ฝั่งพระนครนะตั้มเลิฟปล่อยงูไปแล้วครับไม่ปล่อยบอลไปแล้วครับ ตอนนี้ตั้มรถที่ไหนมีแขกเหรออิสลามหรือว่านี่นะฮะโฉมหน้านะนี่ตัวเพนะ player นะ
ทำไมพี่พูดกลางล่ะ
รถถังฝั่งธนนะ
โลโลโล ลองยิงกันครับลูกนี้มา
โอ้ ยวางวายิงไก่ไปเมื่อกี้นะครับ
ก็ใกล้หมดแล้วนะฮะไม่ใช่ใกล้หมดเวลานะฮะตอนนี้ใกล้หมดแรงแล้ว
นะ ตอนนี้ผู้เล่นตัวจริงนะฝั่งพระนครนะ
ไม่ว่าตัวจริงตัวสำรองฮะ ฝั่งธนยังนำอยู่นะครับ2-1โอ้โหจ่ายลูกนี้ครับจับบอลไม่อยู่ครับติดขาครับ ฝั่งธนเก็บมาได้ครับแหมไม่
ตามเหลือไปแล้วครับ
กรรมการว่าไงฮะกรรมการบอกเล่นต่อฮะลูกนี้
โอ้ยใครแตะใครแตะ ยังไม่หักยังไม่หักครับยังไม่ฟาว
โอ้โหฉีดยาฮะลูกนี้เข็มหักไปหน่อย
ยังไม่หักครับรอหักก่อนนะค่อยฟาวครับกรรมการค่อยเป่านะขายังไม่หักยังไม่เป่าครับ
อ๋อหายไม่หักเหรอพี่ครับ
โลโล1 2
พี่พักเลย
เอาละครับเอ็มโคโซไลมงเข้ามาให้เบอร์69เบอร์69ยิงไกลไม่มีสะดุ้งครับผมโอ้โห
โอ้ยโดนนิ้ว
ฝั่งทนปัด
โดนนิ้วโดนนิ้ว
ให้เสียวไปนิดนึงนะ ตอนนี้ฝั่งพระนครได้เปิดมุมนะเปิดไปแล้วครับผมเปิดให้ใครครับผมตอนนี้เอาแล้วครับฝั่งทนกวดไปยิงไกลแวปล่อยเข้าออกหลังไปแล้วครับผม
ได้
ตอนนี้ผู้รักษาประตูนะตอนนี้ผู้รักษาประตูเราก็หล่อที่สุดในสนามนะฝั่งพระนครนะผม
ไอเนี่ยพี่ถือ ครับผม
วอแวร์ครับผมพี่วอแวร์นะ
นี่
วันนี้ไม่พกเหล็กลงสนามนะพี่วอแวร์ครับผมไม่พกนะ ไม่มีนะครับนะ EP ที่แล้วบอกพกเหล็กลงมาเตะบอลนะ EP นี้ไม่มีนะ เอาแล้วพี่เสือดุสิตพี่เสือดุสิตส่งให้สีบุญธรรม โกปัดไว้ได้อย่างสวยงามนะตอนนี้เปิดมุมไปแล้วนะเล่นเผลอใจครับออกไปครับผมออกไปแล้ว
ไม่ชัดครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
เติมเน็ตฮะเติมเน็ตไม่ชัดเติมเน็ตฮะ
ตอนนี้ก็กล่าวสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะที่มา สนาม
ครับ
ทุปปัตทีมีป่ะที่นี่
ไม่ใช่ใช่ใช่โอ้ทับฝุ่น
ใช่นะ โอ้แทบฝุ่นนะ
ใช่
ตีปากแดงเปิดมานะครับไม่แฮนด์บอลนะกรรมการให้เล่นต่อนะผมเปิดไปฮะไอ้กองกลางเบอร์69ตอนนี้พี่ตีอยู่เดียวแล้วยังไงเปิดไม่ชัดไม่
ไม่โหไม่เข้าฮะลูกนี้
พี่แมวดูสิชาร์จผิดไปนิดเดียวนะ โอ้โห ตอนนี้ผมยังไม่ลงนะไม่เป็นไรนะเสื้อสีเดียวกันส่งให้นะไม่เป็นไรครับ นะตอนนี้ชัดเจนผมบอกให้เลยว่าไม่มียุงกัดครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะกลางมุ้งอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ไปแล้วนะเบิ้ลบอลยังไงครับตอนนี้ฝั่งพระนครบี้เหลือเกินนะเพื่อจะเอาประตูตีเสมอให้ได้นะครับ ตอนนี้ส่งให้โอ้โหลูกกอล์ฟวัดมะเกลือซ้ายไดนาโมไปแล้วเจอกับ เสือดูสิว่าไงพักอกพักอกดูนมดูนมครึ่งครึ่งเมื่อบอลไม่ได้คนเดียวเลยไหมยังไงเขาก็รอไปเถอะว่าดอยังไงยังไงมึงร้อยเขาลงมาแล้วกองทัพแล้วค่อยส่งหรือไงครับพี่เสือดูสิโอ้โห เตะออกแม่งเลยหมันไส้
ขุดดินขุดดินฮะเรื่องนี้อยากตกปลาขุด
อ่ะฮะ ผมต้องบอกด้วยนะฮะว่าคนภาคสีแดงนะเพราะยังไงก็ต้อง
ครับ
ภาคให้สีขาวดูไม่ดีนะ เอาแล้วล็อกไปแล้วตอนนี้ซ้ายไดนาโมมาแล้วนะหรือหลวงตะแปะเรานี่เองนะผม
หลวงตานะ
เร็วๆนี้นะมี EP นี้แน่นอนนะไปแล้วบังโอ้โห
โอ้โห
นะเฉียดไปนิดเดียวนะสองเสาไฟฟ้าครับผมนะ เอาละครับพระนครนะ
พี่เขาบอกมันไม่ชัด
เมกลัวเมียครับไล่บอลขึ้นมานะเมียกลัวเมียนะผม
ไอ้ก็มี
นะ เอาละขออนุญาตเมียมาเล่นได้นะวันนี้
ครับผม
เอาละเบอร์69รับบอลนะคืนบอลไว้ปุ๊บเข้าพวดครับเข้าพวดครับพี่ตีเข้าพวด ตอนนี้อยู่ที่ ตีครับตีปากแดงนะตีปากแดงนะครึ่งครึ่งครึ่งนะส่งให้
เฮ้ยแม่งตามมือดีว่ะพี่
ก๊อฟนะ
เฮ้ยอันนี้มัน
ก๊อฟเปิดยังอ้อออกแล้วครับผมนะ ฝั่งพระนครได้ทุ่มนะโอ้ย
นี่ไงนี่ไงเมกูเมียเหรอนี่ไงเมกู
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะเบรกคุมแก้ โอเคเดี๋ยวแก้ข่าวให้เดี๋ยวแก้ข่าวนะ
นี่ นะ เดี๋ยวเจอในสนามนะพี่เมย์บอกเดี๋ยวเจอในสนาม
ที่ไม้แล้วไม้เกือบเข้าปาก
เดี๋ยวเจอในสนาม
นะครับฝั่ง
นี่หลวงตา
ล่ำเลียงบอลไล่เลียงบอลขึ้นมานะตอนนี้นะพร้อมกันไปนะ
ล่ำเลียงล่ำเลียงฮะ <laughs> ล่ำเลียงล่ำเลียง
ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปแล้วนะเผาไว้เรื่อยนะเหลือ3 นาทีเศษๆนิดนึงนะ ตอนนี้ยิงเข้าไปได้ไงครับเข้าวางขานะ ตอนนี้เมย์โอ้โห ทางบอลดีนะเมย์ฮะ
ทางบ้านอ่ะ
ทางเมียแย่ครับตอนนี้ เอานะครับได้ครับบางวานส่งให้ตองห้าเปิดไปตีบางแดงไส้เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับผม หน้าลายไม่ได้ช่วยประตูลูกนี้จะรักษาไว้ได้นะต้องขอโทษพี่วอลแวร์พระนครด้วยครับผม นะตอนนี้ประตูอยู่ที่3-1นะผม ฝั่งธนนำนะฝั่งนมขึ้นมาห่าง2 ประตูอีกครั้งนะครับผมนะ <coughs> นะใจเย็นครับใจเย็นพี่เสือไม่ใช่บอลแดนสี่นะมาโวยวายไม่ได้นะพี่ตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับ นะตอนนี้ก็เป็นตั้งเตะของฝั่งธนนะ เปิดเกมขึ้นมา นะ โอเคครับชัดบอลฝั่งธนได้ทุ่มนะ บอลอยู่ที่ตอฮาครับผมนะเปิดให้
เฮ้ยเดี๋ยว เราไปถ่ายของเราแล้วเดี๋ยว
จานเคเปิดติดครับผมนะได้ทุ่มครับฝั่งธนได้ทุ่มนะ ฝั่งให้ตอฮาจานเคว่าไง
อันนี้คู่เดียววันนี้คู่เดียว
จานเค บวกกับตอนนี้ตัดบอลไม่ได้ซ้ายไดนาโม
800 ฮะ800 คนนะฝากกดแชร์ด้วย
โดนตัดบอลได้พระนครโต้กลับพระนครโต้อยู่ที่ฝรั่งพระนคร
ฝั่งโทนสีแดงโอ้โห จานตั้มเช็ดกล้องเลนหน่อย
โอ้ ยสวนจริงๆนะโบจริงๆนะยิงลูกที่โบจริงๆโบสมที่ไลฟ์สดไว้เลยนะ
เช็ดกล้องเลย
นะครับตั้งเกมมาที่ฝั่งธนนะฝั่งธนเปิดเกมมาที่อยู่ที่อาจารย์เคโด่งบอลหลอกตัวเองหนึ่งทีนะปุ๊บ อ้อทัดบอลนะฝั่งธนได้ทุ่มนะตอนนี้กอล์ฟบอลเกลือได้ทุ่มนะผม ทุ่มให้ต่อนะครับ ทุ่มฟาวนะฟาวนะห้ามแดนนะทุ่มไปห้ามแดนนะเพลงเปิดเบาหน่อย ฝั่งธนทุ่มและแดนนะฟาวนะครับ ตอนนี้บางวานตัดบอลได้บางวานเลี้ยงไปบางวานไม่มีบทเลยนะบางวานไม่หมดเปิดให้ต่อฮะได้ทุ่มครับผมฝั่งธนได้ทุ่มฮะ
ฝั่งธนนำค่ะ
พระนครสองเลยยังไงโอเคครับผม
800
เฮ้ยกูรับเขตกองเชียร์เลยโทษทีเมื่อกี้โอ้โหพลาดผิดนิดเดียว
โว้ย
เจ้าถิ่น อ่ะครับเสือดุสิตได้บอลกูกาแล้วเล่นลูกนี้โอ้ยขอบอลอีกใบครับ
ฝั่งธนนำเว้ย
ให้เสือดุสิตไปเล่นเองเลยฮะ ขอโทษทีฮะ ผมมองไปนึกว่ามีบอลสองลูกในสนามนะ อ๋อนั่นลายหัว โอ้โหพลิ้ว สกัดบอลโอเคครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะบอลมีลูกเดียวไม่ต้องแยกกันครับผมใจเย็นนะ ฝั่งธนได้ทุ่มนะโดยต่อหาส่งให้ซ้ายไดนาโมซ้ายไดนาโมเปิดให้ต่อหาอีกทีต่อหาพลิกต่อหาพลิก พลิกไปไม่เอาบอลนะตอนนี้เอาฝั่งพระนครโต้กลับฝั่งพระนครโต้เก็บ โต้เก็บโต้กลับนะ
น่าจะเป็นที่เน็ตอะค่ะ
มึงเปิดรายการภาพว่าเอาแล้วโอ้โหหลุดมาครึ่งบอล